สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ragnarok X Gen นะครับผมนะครับโอเค วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวละครที่ผมเล่นมานะครับ เป็นเวลา อันนี้ก็เริ่มต้นวันที่2นะครับ เริ่มต้นวันที่2เนี่ยนะครับ ผมก็ได้ทำการนี่เห็นไหมเล่นมา2วันแล้วนะครับ โอเคนะครับ ตัวละครตัวนี้นะครับ เป็นนักธนูนะครับ สายเวทนะครับ นักธนูสายเวทหรือสาย skill นั่นเองนะครับ skill ที่ผมอัพนะครับ point เหลือเยอะแยะเลยเห็นไหม ก็จะมีดังนี้นะครับ อันนี้ผมลองอัพมาใช้ดูเล่นเฉยๆนะครับ เพราะว่า point มันเหลือ นะครับ ก็ จะมีประมาณนี้นะครับ ก็จะเน้นไปทางนี้เลยนะครับ นี่เลยก็มี double staff level 5นะครับ แล้วก็ใช้ที่ เลเวล5เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ cooldown ลบไป8.5 วิแล้วนะครับ จริงๆใช้เลเวล4ก็ได้ นะครับ ถ้าอย่างนี้ก็จะ cooldown 3วินะครับ อันนี้ก็จะ cooldown 3วิ นะครับ อันนี้ผมจะใช้ที่เลเวล5เลยนะครับ cooldown 5วินะครับ เพราะว่าผมมี skill นี่เลย นะครับ นี่นะครับ Chain Arrow นะครับ Chain Arrow เนี่ยก็ cooldown เหมือนกันนะครับ cooldown นานด้วยนะครับ ก็ไล่ต่อกันแล้วก็มี skill นี้นะครับ skill นี้นะครับ อัพที่เลเวล3ก็คือ skill Arrow Shower นะครับ ก็จะมี cooldown อยู่ที่6วินะครับ3 5 7 5 7 7นะครับ ก็จะมี cooldown อย่างนี้เลยนะครับ นะครับ อันนี้เป็นสายเวทนะครับ เป็น ของสวมใส่นะครับ ก็ยังไม่ได้บวกอะไรมากมายนะครับ ก็จะมี ธนูนะครับ ธนูไล่นะครับ ธนูลดไล่ธนู haste นั่นเองนะครับ บวก5นะครับ แล้วก็มีเสื้อที่เครื่องประดับที่ refine มาแล้วบวก1นะครับ refine ขำๆไว้นะครับ นี่ก็เป็นเซตที่ผมเตรียมไว้เก็บเวลนะครับ เก็บเวลก่อนในช่วงต้นเกมนะครับ ไม่ได้เล่นสายตีเร็วเหมือนคนอื่นเขานะ ครับ ก็ เริ่มต้นเนี่ยสำหรับการเล่นเกมนี้นะครับ ผมบอกแล้วว่าผมจะเติมแค่29 บาทนะครับ ผมได้เติมแล้ว29 บาทนะครับ ก็คือ เติมซื้อแพ็คนี้นะครับ29 บาทนะครับ นะผมก็เติมซื้อแพ็คนี้ไปแล้ว29 บาทเนาะนะครับ ก็ได้นี่กล่อง OD Blessing มา50ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังไล่ทำ quest อยู่นะครับ ไล่ทำ quest board อยู่นะครับ ทีนี้เนี่ยเริ่มต้นเนี่ยเราทำยังไงเราถึงจะมี เดินทางได้ไวนะครับหนึ่งเลยนะครับ สิ่งที่เราต้องทำเนี่ยนะครับ ถ้าเราไม่ใช้เซตฟ้านะครับ ก็คือเซตแมงทอง
Within every weapon lies a monumental potential.
นะครับอันนี้คือเซตแมงทองนะครับ เซตแมงทองเราสามารถเอามาอัปเกรดได้นะครับ เห็นไหม เนี่ยมันจะมาอัปเกรดได้ตรงนี้นะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็น longbow นะครับนี่ เห็นไหมของผมก็สามารถเอาธนูที่ผมใส่อยู่เนี่ยปึ๊กมานะครับแล้วก็ไปหาของพวกนี้มานะครับอันนี้ก็จะเป็นพ่อค้าครับเราสามารถ craft เองได้ด้วยนะครับเราหรือว่าจะไปซื้อจากแผงพ่อค้าก็ได้ นะครับก็เอามาอัปเกรดนะครับเราก็จะได้ค่าพลังที่เพิ่มขึ้นนะครับยิ่งขั้นสูงนะครับ ยิ่งขั้นสูงเราก็นี่เห็นไหมเราก็จะได้ค่าพลังเพิ่มขึ้น มาอีกนะครับอันนี้ขั้น3นะครับก็คือเลเวล25นะครับเป็น อาวุธแมงทองขั้น3นะครับก็จะได้พลังโจมตีอยู่ที่275แล้วก็ลดล่าอยู่ที่137นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า เซตฟ้าเนี่ยได้ค่าพลังเท่าไหร่นะครับ เซตฟ้านะครับเซตฟ้า เดี๋ยวเราไปดูเซตฟ้ากันนะครับ นี่จะเป็นอาวุธฟ้านะเดี๋ยวผมพาไปดูอาวุธฟ้านะครับ โอเค
Our equipment is just what a passionate new adventurer needs.
อันนี้จะเป็นอาวุธฟ้านะครับนี่เลยนะครับอาวุธลดไล่เห็นไหม พลังโจมตีกับค่าเฮดน้อยกว่านะครับ น้อยกว่านะ แต่ว่ามันดียังไงนะครับอาวุธสีฟ้ามันดียังไงมันสามารถอัปเกรดไปเรื่อยๆได้นะครับอัปเกรดไปเรื่อยๆได้แล้วก็ นี่เลยนะครับ นี่ก็จะได้ Final Damage โบนัสเพิ่มขึ้น 1% นาน30วินะครับสะท้อนสูงสุด5ครั้ง นะครับก็สามารถได้เจ้าค่าพวกนี้มาด้วยนะครับนี่เห็นไหมทำ damage เพิ่ม 5% ต่อมินิแล้วก็ MVP Boss นะครับตรงนี้ก็จะได้เซตจะได้ดีกว่าเซตแมงทองนะครับ เซตแมงทองก็จะได้เป็นอะไรเอ่ย นี่นะครับเซตแมงทองนะครับใส่ครบ8ชิ้นก็จะได้สะท้อนนะครับ เห็นไหมได้รับสะท้อนหมดเลยนะครับมันจะได้สะท้อนหมดเลยนะครับ นี่ จุดเด่นนะครับทำ damage กายภาพ 75% ต่อ monster ร่างใหญ่นะครับโบจะ ทั้งนะครับ ทุกตัวเนี่ยก็คือตีทุกขนาดนะครับตี 100% หมดยกเว้นขนาดใหญ่นะครับจะตีแค่ 75% นะครับสายธนูเนาะ นะครับอันนี้ผมก็ใช้เป็นแหวนลดไล่นะครับแหวนลดไล่ นี่แบบนี้นะครับ อันนี้เลยนะอันนี้ก็ รีไฟเข้าไป1เพื่อเอาค่าเฮด 2% นะครับจะได้ไล่ไวๆเพิ่มขึ้นนะครับ โอเคการที่คุณจะ
Our equipment is just what a passionate new adventurer needs.
เริ่ม ต้นเกมเนี่ยแล้ว คุณจะมีหนวดแมงทองเนี่ย30อันเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับอันนี้ผมเมื่อวานผมลงดันไป3รอบนะครับแล้วก็วันนี้ลงไปอีก3รอบแล้วได้มาทั้งหมด7อันนะครับเห็นไหมผมมีอยู่7อันนะครับมีอยู่7อันเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณจะเริ่มเกมเลยนะครับผมจะ เทคนิคของผมก็คือเข้ามาเนี่ย ผมเอา stamina นะครับ stamina ทั้งหมดของผมเลยนะครับที่ได้จากการ burn โอดินเนี่ยนะครับ อยู่ที่ 3,000 กว่านะ stamina 3,000 กว่านะครับ ผมเอาไป ขุดแร่นะครับขุดแร่แล้วก็เอามาขายให้หมดเลยนะครับเห็นไหมผมขายหมดเลยนะเนี่ยนะครับดูนะครับ นี่ขายหมดเลยขายหมดเลยนะครับโอ้โห เห็นไหมชื่อแต่ละคนให้เนี่ยผมขายหมดเลยเห็นไหม มีกี่โอ้ขายไปกี่ร้อยก้อนไม่รู้นะครับเนี่ย โอลิผมก็ขายนะครับโอลิผมก็ขายนะแล้วก็ไอตัว ซีบวกชุดผมก็ขายนะครับผมขายหมดเลยเพื่อให้ได้เงินมา เราจะต้องการเงินนะครับเพื่อมา pre-order นะครับหนวดแมงทอง20อัน นะครับเห็นไหม pre-order หนวดแมงทอง20อันแล้วเราก็ไปหาเพิ่มอีก10อันนะครับเราก็จะสามารถเอามา craft
Equipment is just what a passionate new adventurer needs.
เจ้า อาวุธของเราได้นะครับอาวุธของเราได้เลยแบบนี้เลยนะครับเห็นไหม30อันแล้วก็ชุดนะครับ ชุดเนี่ยได้จากการลงแมงทองนะครับเราก็ไปลงแมงทองเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะครับมันใช้อย่างละ10อันนะครับก็ใช้หนังนะครับใช้หนังแมงทองนะครับใช้ปีก แมงทองแล้วก็ เกล็ดหรือเกาะนั่นแหละนะครับของแมงทองนะครับก็ใช้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ เราจะต้องทำเลเวลหลอมนะครับเราจะต้องทำเลเวลหลอมเนี่ย ให้ได้เลเวล2เพื่อที่เราจะ craft วัตถุดิบในการ craft ชุดนะครับก็คือเจ้าพวกนี้นะครับ นี่เจ้าพวกนี้เลยนะครับเห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องไปขุดแร่นะครับเพื่อ หาเจ้าตัวนี้นะครับหาเจ้าตัวนี้ด้วย นะครับเห็นไหมขุดแร่หาเจ้าตัวนี้เพื่อมา craft ของนะครับ นี่ เลเวล2เหมือนกันนะครับถ้าเราจะอัปเกรด อาวุธขาวให้มันมีขั้นมากขึ้นนะครับต้องใช้เลเวล2นี่นะอุปกรณ์พวกนี้นะครับ craft เลเวล2เหมือนกันนะครับ แล้วพอระดับสูงขึ้นเนี่ยนะครับเราอยากอัพเป็นเลเวล3เนี่ยเราต้องมีเลเวลหลอมถึงเลเวล4เลยนะครับเลเวลหลอมถึงเลเวล4เพื่อที่จะอัพให้อาวุธขาวของเรากลายเป็นขั้น4นะครับขั้น3นะครับ นี่แล้วก็อันนี้นะครับเลเวลหลอม5นะครับอัพขั้นต่อไปเรื่อยๆจะใช้เยอะนะครับต่อไปเรื่อยๆอย่างนี้เลยนะครับเห็นไหม นี่นะครับเราก็ต้องอัพไปเรื่อยๆอัพไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับเห็นไหมเลเวลหลอมเราจะใช้เยอะมากเลยนะครับเลเวลหลอมเราก็จำเป็นต้องทำเหมือนกันนะครับ มาอันนี้ผมก็จะไปทำ quest ต่อนะครับ ผมก็จะไปทำ quest ต่อแล้วก็เลเวลเก็บเกี่ยวนะครับ สำหรับใครที่อยากจะ enchant การเก็บเกี่ยวเนี่ยจะมีระยะเวลาบอกนะครับ พอเรากด map แล้วเนี่ยเราจะให้ดูเวลานะครับดูตรงนี้นะครับ รุ่งเช้านะครับรุ่งเช้าจะมี2อย่างนะครับนี่นะครับ ก็จะมีอันนี้เลยนี่นะครับเป็นรูปพระอาทิตย์ขึ้นส่วนตอนนี้เนี่ยมันเป็นรูปพระอาทิตย์ขึ้นนะครับตอนนี้ก็คือรุ่งเช้านั่นเองนะครับรุ่งเช้า เราสามารถไปเก็บ อะไรต่างๆได้นะครับ เก็บอะไรต่างๆได้เลยนะ นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นตัวนักธนูนะครับ สาย skill นะครับ เน้นตี เน้นยิง skill แรงนะครับ ไม่ ตีไม่เร็วก็จริง แต่ว่า one hit มอนนะครับ one hit มอนแน่นอนนะครับ one hit มอนแน่นอนสำหรับมอนที่อยู่ในระดับเลเวลที่เราจะไปเก็บนะครับ ของก็ไม่ได้บวกเยอะนะครับ status นะครับ ผมอัพเป็น DEX ล้วน นะครับ DEX 43 ผมลง luck ด้วยนะครับ ลงเอาคีนะครับ ลงเอาคีนิดนึงนะครับ แล้วก็อัพ strength ไม่ใช่ strength หรือ DEX นะครับ มา 43 แล้วนะครับ ก็จะลง DEX ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ มีอะไรอีกเอ่ย นี่นะครับ เป็นชุดที่ผมใส่นะครับ อันนี้เป็นเซต29 ได้มาจากการเติมเงิน29 บาทนะครับ อันนี้ของแจกนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นของ quest ที่ ผู้เล่นใหม่จะได้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นชุดที่ผมแลกมาจากการทำ ฉลองเทศกาลเปิดเรียนนะครับ ก็จะมีให้เราทำเก็บตั๋วไปแลกนะครับ ก็จะใช้ นี่เลย100ตั๋วนะครับ ผมก็ทำการแลกแล้วล่ะ อันนี้ก็ลองแลกแล้ว เห็นที่บวก อันนี้ผมแลกแล้วนะครับ แล้วก็ อันนี้เบสซิ่งโอดินนะครับ ก็แลกแล้วเหมือนกัน อันนี้จะเป็น 1,000 เซนนี่นะครับ เป็นเงินนะครับ อันนี้ไม่แนะนำให้แลก อันนี้จะเป็นอาหารนะครับ เป็นยาไม่ใช่อาหารอียานะครับ เป็นอุปกรณ์ใช้ของใช้ทั่วไปนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์ enchant แล้วก็จะมีเครื่องสวมใส่ต่างๆ มากมายนะครับ หมวกนี่จะเก็บแลกที่หลังนะครับ ผมกำลังเก็บแลกอยู่ มันหมดเขตวันที่20เวลา quest แลกได้ถึงวันที่5เดือน7นะครับ หมดเขตวันที่5ซึ่งผมไม่รู้ว่าผมจะ แลกทันไหมนะครับ มันก็ได้เนี่ย วันหนึ่งก็ได้20 28นะครับ วันละ28ทันอยู่นะครับ เก็บแลก จะแลกหมวกนะครับ ผมจะแลกหมวก กระเป๋าคงไม่เอานะครับ คงจะเอาหมวกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สิ่งที่เราต้องทำทุกวันนะครับ สิ่งที่เราต้องทำทุกวันก็จะมีนะครับ กดเข้ามาที่หน้า Carnival เลยนะครับ มันก็จะมีบอกว่าเราต้องทำอะไรบ้าง quest COC นะครับ COC Quest Board นะครับ ลงดันนะครับ แล้วก็ส่งแต้ส่งบริจาคกิลนะครับ ตกปลานะครับ มินิเกมก็คืองัดข้อหรืออะไรเนี่ยระเบิดโอดินมันจะบอกหมดเลยนะครับ บอกเลยว่าเราต้องทำอะไรเนาะนะครับทำทุกวันทุกวัน เราก็จะได้นี่ครับ ได้เป็นคิตตันนะครับ นี่เลยแจกมันก็แจกทุกวัน นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะขอไปตีบวกก่อนแล้วกันนะครับ ตีบวกอาวุธเพิ่มสักหน่อย จะได้ค่าลดไล่เพิ่มนะครับลดค่าลดไล่เกมนี้ก็คือลด cooldown skill นะครับ มันจะลด cooldown skill ด้วย ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้แหละนะครับ การตีบวกก็ตีไม่ยากนะครับ คลิกที่อาวุธนะครับ แล้วก็กด รัวๆไปเลยนะครับ
Just like me.
รัวไปเลยนะครับเพราะว่าตอนสุดท้ายเนี่ยมันสามารถย้ายได้นะ มันสามารถย้ายได้นะครับเดี๋ยวผมจะตีบวกอันนี้ด้วยเอ้ยนี่ตีบวกแล้วตีบวกแล้วนะครับแล้วก็ตีบวกรองเท้าสักหน่อยหนึ่ง ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ นี่ผมได้ค่าลดไล่มา55เลยนะ มาดูนะครับที่ skill นะครับ อันนี้ลบ 8.9 วิแล้วนะครับตอนแรกลบแค่ 8.5 หรือ 8.3 นี่แหละนะครับลบ 8.9 วิแล้วก็ cooldown เร็วขึ้นนะครับ อันนี้ก็ลบเร็วขึ้นอันนี้ก็เร็วขึ้นเห็นไหมเร็วขึ้นทุก skill เลยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่น Hunter ของผมนะครับเข้าสู่วันที่2แล้วเนี่ยผมยังไม่ได้เก็บ ผมยังเก็บ quest board เพื่อแต้มโอดินไม่ครบเลยนะครับเพื่อที่จะเอาไปเก็บเลเวลต่อ นะครับก็อีกหน่อยก็คงจะได้เป็นคลาส2แล้วล่ะสำหรับ อาชีพ นักธนูสายเวทของผมนะครับ ไม่ใช่ว่าผมจะเล่นสายเวทไปตลอดนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเปิดคลังดูนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมเอา ของออกก่อนนะครับอันนี้จะเป็นของที่เอาไปส่งกิฟต์ เดี๋ยวผมเอาอันนี้ไปตีบวกนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นกล่องยาที่ผมได้มานะครับเก็บไว้ผมยังไม่ได้กดใช้เพราะว่านักธนูเราเก็บน้ำหนักได้น้อยนะครับอันนี้เป็นเหรียญกิลที่ผมเก็บ สะสมมาจากการบริจาคนะครับอันนี้ก็เป็นเหรียญสุ่มการ์ด อันนี้ได้จากการย่อยอาวุธนะครับได้จากการย่อยอาวุธ ก็สามารถเอาไปสุ่มกาชาได้นะครับเอาไปสุ่มกาชาได้ อันนี้จะเป็นเหยื่อตกปลานะครับเป็นเหยื่อตกปลานะครับหลายๆอย่างเลยนะครับ เหยื่อตกปลา ก็เอาไว้ตกปลาได้นะครับ นี่มีสปอร์ด้วยนะครับ อันนี้มันเอาไปทำอาหารได้แต่ว่าผมยังไม่ได้ขายนะครับผมไปบอดมา ได้มาเยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ได้จากแมงทองนะครับอยากขายนะครับพวกนี้นะครับ มันจะมีนี่ เห็นไหมพวกนี้เราอยากขายนะครับ ของพวกนี้อันนี้ไปเอาไว้ craft trap นะครับอันนี้เอาไว้ craft trap เอาไว้ให้พ่อค้า craft ให้ ผมก็มี อุปกรณ์นะครับนี่สาย Attack Speed เก็บไว้ด้วยนะครับตอนนี้ขาดทาริส Attack Speed นะครับถ้าไม่หาไม่ได้ก็อาจจะซื้อเอานะครับ อุปกรณ์แล้วก็สิ่งที่ผมอยากจะ ทำนะครับอยากจะทำจริงๆเลยนะครับ ก็ นี่ก็เช่าฟาลคอนนะครับ มันจะมีร้าน อยู่ตรงไหนวะ นะครับผมก็รอครับ
Weapon is just what a passionate new adventure.
อาวุธนี่แหละนะครับอย่างที่อธิบายไปนะครับเจ้าอาวุธตัวนี้แหละ นะครับรอครับเจ้าตัวนี้เลยนะครับแล้วก็รอ refine นะครับ เดี๋ยวรอ pre-order หนวดแมงทองได้ก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ไหมน่าจะอีกประมาณ2วันนะผมน่าจะได้ใช้แล้วล่ะ ตอนนี้ก็ ใช้อาวุธอันนี้ไปก่อนเดี๋ยวไปอัปเกรดเพิ่มนะครับ เรายังไม่ต้อง refine นะครับ refine มันย้ายไม่ได้นะครับแต่ว่าอัปเกรดเนี่ยเราสามารถย้ายไปได้นะครับ
Biceps just like me.
อันนี้น่าจะลบ cooldown 9วิแล้วนะครับ ลบ cooldown 9วิแล้วนะครับนี่ลบ cooldown 9วิละนะครับ cooldown เร็วขึ้นอีกแล้วนะครับ โอเค ก็มีแค่นี้แหละนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะมีแค่นี้เลยนะครับ นี่นะครับตัวละครของผม นะครับ ผมเล่นอยู่เซิร์ฟบาคอรี่นะครับ Channel EX นะครับก็สามารถเข้ามาเล่นด้วยกันได้สำหรับเพื่อนๆอยากเล่นด้วยกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวที่รีวิวให้ดู นะครับ เป็นตัวที่ผม เติมแค่29 บาทนะครับนี่คือเติมแค่29 บาทจะเทพได้ขนาดนี้แล้ว นะครับ ใช้คำว่าเทพ นะ โอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากติดตามชีวิตของเจ้าตัวละครตัวนี้เนี่ยสามารถเข้าไปดูได้นะครับก็มี ย้อนหลังการเล่นให้ดูตลอดตั้งแต่ ว่าผมเล่นอะไรยังไงนะครับปล่อยบอทเมื่อไหร่ปล่อยบอทก็มีย้อนหลังให้ดูนะครับมีย้อนหลังด้วยปล่อยบอทนอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีให้ดูตลอดเลยนะครับสามารถเข้าไปรับชมกันได้ใน channel ของ Mr. MistakeZ นะครับยังไงวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ